กับคนคนหนึ่งที่เป็นพี่สาวที่น่ารักของผมนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมนะครับเนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวผมมีแขกรับเชิญที่จะมาจอยกับเราในวันนี้นะขอเรียนเชิญแขกรับเชิญเราหน่อยฮะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sydney Channel นะครับอ่ะ วันนี้นะครับเป็นวันชิลๆแล้วกันเนาะเป็นวันเสาร์ก็ก็เลยจะมาอ่ารีวิวนะทุกคนตึกนี้นะครับมีตึกชื่อว่าตึก t-one นะครับนี่ครับทุกคน ตึก t-one ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ผมอยู่ตึก t-one ซึ่งตึก t-one เนี่ยจะมีเป็นคาเฟ่นะทุกคนชื่อร้าน Paper Plane นะครับซึ่งร้าน Paper Plane เนี่ยจะเป็นคาเฟ่นะครับแล้วก็เป็นบาร์นะครับตอนกลางคืนนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเป็นร้านกลางคืนที่ ทุกคนต้องมาลองนะครับสักครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับซึ่งเรามาอยู่จุดตึก t-one เนี่ยผมบอกเลยว่ามีเกียรติด้วยนะครับวันนี้จะได้ขึ้นไปชั้น ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นพี่สาวที่ผมรู้จักที่นี่นะครับเขาชื่อพี่เชิญนะครับพี่เชิญเนี่ยเขาเป็นคนขายเสื้อผ้านะครับเป็นขายเสื้อผ้าแบรนด์ผู้หญิงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเจอพี่เชิญกันด้วยนะทุกคนอ่ะก่อนที่เราจะเข้าตึกเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมาดูตัวนี้ นี่นะครับเป็นแลนด์มาร์คของตึก t-one เลยนะครับซึ่งเป็นตัวนี้ ตัว Wishing to Fly นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับประวัติของไอ้เจ้าหรือว่าที่มานะของไอ้เจ้านี่กันไปเราไปดู นี่นะครับทุกคนนี่คือประวัตินะครับของน้องนะครับ Wishing to Fly นะครับนี่ artist เป็น เหลา ยิงสี่ไม่รู้นะเป็นคนไต้หวันนะครับทุกคนผมขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับผมทำขึ้นมานี่ครับ year สองพันยี่สิบสองนี่เลยนะครับเพิ่งสร้างขึ้นมาไม่นานนี่ ตัวนี้เลยนะครับใหญ่ๆแบบสวยมากใครที่เคยมาตึก t-one เนี่ยก็ต้องมาถ่ายกับรูปกับเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่า สวยตากล้องว่าสวยไหม อ่าตากล้องบอกว่าถ่ายถ่ายทุกวันนะครับเพราะว่าผ่านไอ้มาผ่าน บี ที เอส นะเราก็เห็นแล้วก็ถ่ายนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเราก็มายืนอยู่ตรงหน้านี่เลยนะครับทุกคนนี่เป็นป้ายนะครับบอกว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีบริษัทไหนอยู่บ้างนะครับเมื่อกี้เลยนะทุกคนที่ผมดูมาคร่าวๆนะมีชิเชโดนะครับที่ดังๆแล้วก็บริษัทเกม Tencent ก็อยู่นี่นะทุกคนแล้วก็ LINE MAN วงในก็อยู่นี่นะครับบอกเลยว่าตึก t-one นี่ โหบริษัทใหญ่อยู่เยอะนะทุกคนก็เลยได้รับเกียรตินะอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปขึ้นไปหาพี่เชอร์กันที่ชั้นยี่สิบสองกันนะครับวันนี้ไปดูชั้นเสื้อผ้าก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้มาอยู่นะครับชั้นยี่สิบสองของตึก t-one กันแล้วนะครับซึ่งมีพี่คนคนหนึ่งนะที่ผมรู้จักเขามาเช่าที่ตึกนี้นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันดีพอดีเลยที่เรามาถ่ายรายการเราเนี่ย ก็คือเขาไลฟ์สดกันอยู่นะครับแล้วก็พี่เขาบอกว่าให้สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการไลฟ์สดของพี่เขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแบรนด์เสื้อผ้าพี่เขาคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ Let's go ไป อ่ะตอนนี้นะครับทุกคนเราได้มาอยู่กับคนคนหนึ่งที่เป็นพี่สาวที่น่ารักของผมนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมนะครับนะครับของบริษัทบริษัทนี้นะชั้นยี่สิบสองของเราอ่ะแนะนำตัวอีกสักทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
นี
ชื่อเช่อรินเทียนสุริยาวุฒินะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้ายี่ห้อแบรนด์ Hop Store อ่ามาต้องมีข้างๆแล้วป่ะ
นี่ขึ้นมาให้แล้ว
อ่าตรงนี้นะคะ ขายทั้งออนไลน์แล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นในห้างนะคะ กว่าประมาณสองสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ
นี่ นี่ อ่ะมีสาขาอยู่ที่ไหนบ้าง
ถ้าเป็นตอนนี้เนาะก็จะมีที่สาขาเซ็นทรัลอุดรธานี แล้วก็สาขาเซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะ แล้วก็
นี่
ปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเจอ Hop Store rebrand แน่นอนนะคะ ภายในปีนี้ปังแน่นอนค่ะอุ้ยขายด้วย
อ้าว ทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วนะที่ผมไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้ากับพี่เชอของเรานะครับ
ใช่ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าพี่เชอเนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
นะ เป็นคนที่เก่งมาก ไลฟ์สดอ่ะสี่ชั่วโมงทุกคนสี่ชั่วโมงนะเห็นผมไปแป๊บๆเนี่ยแต่ว่าสี่ชั่วโมงนะครับนี่ผมรอกว่าจะได้สัมภาษณ์เนี่ยโหนานนะนานนะทุกคนสี่ชั่วโมงอ่ะมาถามพี่เชอนิดนึง
สี่ชั่วโมงใช่ ใช่ <laughs> ค่ะ
ความเป็นมาของเอ่อ Hop Store เนี่ยทำไมถึงแบบ ไอ้นี่ขึ้นมาแบบทำแบรนด์ขึ้นมา
อ่าโอเคก็จริงๆเริ่มง่ายๆแล้วกันเนาะเริ่มจากความชอบค่ะ
อ่า
passion ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนาะชอบซื้อเสื้อผ้าชอบลง
อ่า
ไอ จี ไม่ซ้ำรูปเลยไม่ซ้ำวันเลยนะคะก็เป็น passion แล้วก็เริ่มเปิดจากสาขาต่างจังหวัดสาขาที่ท่าลำปางค่ะแล้วเมื่อตอนช่วงปีหกสองเนี่ยขยายมากถึงยี่สิบสี่สาขาทั่วประเทศเลย
อืม เป็นไงล่ะ
อ่าแล้วก็มีช่วงนี้ที่เป็นโควิดอาจจะซาซาไปนะคะแล้วก็ช่วงนี้ปีหกห้าเดี๋ยวฝากแบรนด์ฮอปด้วยเดี๋ยวเราจะมีการ rebrand กันเกิดขึ้นนะคะ
อ่า ใครที่สนใจที่ยังไม่เคยติดตามนะก็ไปติดตามที่แฟนเพจแล้วก็ ไอ จี ได้นะครับ
ไอจีอะไรคะ
ไอ จี ชื่อ Hop Store นะคะ
นี่
แล้วก็ Facebook ก็ชื่อ Hop Store เช่นกันค่ะ
นี่นะครับของพี่เชอร์ของเราเอง
<laughs>
อ่ะช่วงนี้เสื้อผ้าจะมียังไงบ้างพี่เชอร์แบบว่าออกมาแบบไหนบ้างตอนนี้
อ๋อโอเคเสื้อผ้าช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบด้านหลังแบบนี้เลย ช่วงนี้ก็ Welcome Winter นะคะ นานๆทีเมืองไทยจะบอกว่าหนาว
อ่า
เชอก็เลยจัดเต็มเสื้อผ้าไหมพรมมาให้แบบสุดปังเลยนะคะ
ถูกต้อง
ใครมีทริปช่วงนี้ญี่ปุ่นเกาหลีกันไป โอ้โห บอกเลยว่าช็อปร้านนี้ไม่ผิดหวังราคาไม่เกินห้าร้อยห้าสิบทุกตัวเลยค่ะ
อ่า ผมอะไป อ่าไลฟ์สดขายมานะครับต้องบอกว่าทุกตัวไม่เกินจริงๆตามจริงไม่ไม่ถึงห้าร้อยด้วยนะครับทุกคนเป็นเซตมาเลยนะเป็นเซตไม่เออสามร้อยกางเกงกับเสื้อนะนี่
อืม จริง <laughs> ใช่ อ่า ใช่บอกเลยวันนี้ได้พรีเซนเตอร์มาเป็นคนไลฟ์คนใหม่นะคะอาทิตย์หน้าเจอกันด้วยนะคะ
อ๋อครับ <laughs> อาทิตย์หน้าอาจจะเจอ หรือไม่เจอก็ไม่รู้นะ
<laughs> เดี๋ยวเจอซินนี่คนเดียวเลยงั้นนะเปิดเลยนะคะ
อ๋อได้เลยครับ
ฝากด้วย
พี่เชอร์เนี่ยอยากจะไปเปิดที่ไหนอีกไหมหรือว่าไม่ไม่แล้ว
เปิดร้านหรือว่าเปิดแบรนด์เปิดอะไร
ใช่เปิดเปิดแบรนด์
เปิดแบรนด์
เปิดแบรนด์
โอเคตอนนี้ก็มีแบรนด์เสื้อผ้าใหม่อีกแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าก็เราทำทั้งตั้งแต่ขายต้นน้ำเนาะขายส่งขายปลีกนะคะก็ฝากด้วยชื่อร้านมูนไลท์เนาะเจอที่ประตูน้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีแบรนด์เพิ่มชื่อ
อ่า หมุนไลท์นะครับ
ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู จี เพิ่มอีกแบรนด์หนึ่งด้วยแล้วก็โอ้เยอะมากเปิดสาขาด้วยนะคะปีนี้เปิดสาขาประมาณห้าสาขาแน่นอนแล้วก็ปีหน้าเจอกันอีกนะคะแล้วก็
นี่
ซี เอ็ม วี โอ้โห
เยอะเลย
เยอะเลยนะคะโอ้โหฝากกันยาวๆเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Hop Store เรา
นี่นะครับของพี่เชอร์นี่ต้องขอบคุณพี่เชอร์มากนะวันนี้
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ที่แบบให้มาร่วมสนุกกัน
ได้เลยขอบคุณที่มาไลฟ์ด้วยนะคะ
นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณพี่เชอร์มาก
สวัสดีค่ะ
ฝากร้านอีกทีหนึ่งอ่ะ
ฝากร้านเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะชื่อ ไอ จี Hop Store แล้วก็ Facebook Hop Store ด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ Paper Plane นะ ว่าเป็นคาเฟ่นะครับตอนนี้จะเป็นคาเฟ่แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนนะเป็นแบบกึ่งบาร์นะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่าย insert มาให้ทุกคนดูนะครับอะไรนะครับ สามารถนั่งทำงานได้ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะ Paper Plane Project เนี่ยจะเป็นเหมือนสถานที่ทำงานนะครับกึ่งสถานที่ทำงานแต่ว่าเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับทุกคน ก็แต่งสไตล์แบบว่าพนักงานออฟฟิศนะครับจะเป็นยังไงอ่ะทุกคนอยากเห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะตอนนี้ก็ได้มานั่งนะครับทุกคนอยู่ที่ร้าน Paper Plane แล้วนะแล้วก็สั่งเมนูมาแล้วนี่วิธีการสั่งเมนูของที่นี่นะครับต้องไปสั่งหน้าเคาน์เตอร์นะทุกคนแต่ว่าเขาจะมีตัวนี้ให้ก่อน นะครับ Paper Plane เมนูก็คือสแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดู นี่ ปึ๊บ อ่าโอเค พอสแกนขึ้นมานะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่นะครับจะมีเมนู night กับเมนู day นะครับทุกคนนะครับจะอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ทุกคนช่วงนี้เป็น ฮาโลวีนเนาะ ก็เขาเขาจะมีจัดนะครับตอนนี้เขาจัดงานฮาโลวีนกันนะครับ Paper Plane จนถึงวันที่หกนะครับของเดือนหน้านะทุกคนใครที่สนใจก็มาได้นะครับแล้วก็จะมีนี่ butter beer ให้นะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับสั่งได้ก็คืออันนี้เองที่ผมสั่งมานะ นี่ แล้วก็เมนู ผมสั่งตัวนี้ไป เป็นทรัฟเฟิลนะครับทุกคนนี่นะครับเป็นอันนี้เป็นทรัฟเฟิลอีกอันนึงจะเป็นกุ้งนะทุกคนเป็นเหมือนคล้ายๆเบอร์เกอร์กุ้ง นะอันเนี้ย Bronze shrimp cream and sweet potato fry นี่ <laughs> อันนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองชิมนะ นี่นะครับ อืม ต้องลองว่ะ อืม อืม อร่อยมากเลย อืม ตัวครีมของ ของตัวทรัฟเฟิลครับไม่ข้นจนเกินไปทุกคน กินแล้วแบบ รสชาติทรัฟเฟิลนี่ขึ้นจมูกเลย ก็นี่ บรรยากาศในรอบร้านก็จะตกแต่งเป็นแบบเหมือนนั่งออฟฟิศอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยว เสร็จจากนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรอบนะของตัว Paper Plane นะทุกคน แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ เฮ้ย เร็วเกิน และนี่นะครับทุกคนก็คือจุดสนใจนะครับที่ผมบอกทุกคนไปนั่นเองสำหรับ Paper Plane ของเรานั่นก็คือบอร์ดเกมนั่นเองนะครับเขามีบอร์ดเกมให้เล่นนะครับทุกคนมากมายเลยนี่นะไม่ว่าจะเป็นนี่บล็อกไม้นี่มีจระเข้นะครับนี่ มีอูโน่ นี่มีอูโน่ด้วย นะทุกคน แล้วก็มี werewolf นะครับแล้วก็บอร์ดเกมโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนสามารถลองมาเล่นกันได้ที่ผมอยากเล่นนะก็คือเจ้าตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะหยิบไปเล่นกันที่โต๊ะนะทุกคน ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู ที่อื่นกันว่าจะมีอะไรอีกไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับมีขายกระเป๋านะครับ cotton bag นะครับอยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อทีเชิ้ตนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมหยิบมาให้ทุกคนดู นี่นะครับ นี่ นะทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้นะผมก็มาอยู่ช่วงเวลากลางคืนนะครับ และซึ่งร้าน Paper Plane เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะในช่วงกลางวันว่ามันเขาเป็นคาเฟ่แล้วด้วยเนี่ย ตอนกลางคืนเขาเป็นบาร์นะทุกคน ซึ่งบาร์นี่ผมจะให้มาดูด้านหลังของผมนะของ Paper Plane Project นี่ นะครับธีมของทางร้านนะครับเป็นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับต้อนรับฮาโลวีนนะย้ำอีกทีจะมีถึงวันที่หกเดือนหน้าเท่านั้นนะครับหรือว่าหกพฤศจิกาเท่านั้นนะทุกคนบอกเลยว่าสวยงามมากและไฮไลท์สำคัญไฮไลท์สำคัญก็คือนี่เราสามารถมองย้อนไปนะครับแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะทุกคนนี่ เห็นไหม นี่นะฮะ นี่นะทุกคนทุกคนเห็นผมโบกมือไหมนี่เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู และก็ผมนะครับในช่วงกลางคืนเนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวผมมีแขกรับเชิญที่จะมาจอยกับเราในวันนี้นะขอเรียนเชิญแขกรับเชิญเราหน่อยฮะ นี่ แขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะทุกคน
เออแนะนำตัวนิดนึงแขกรับเชิญเรา
ชื่อหนูดีนะคะ
อ่าชื่อหนูดีนะ ก็คือหนูดีเนี่ยก็จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรานะฮะในวันนี้นั่นเองนี่
เป็นเกียรติมากเลยอ่ะ
นะครับให้หนูดีมานะครับ เออ ไอ จี เดี๋ยวผมขึ้นให้นะข้างล่างนี่เลยไปติดตามกันได้นะครับของหนูดี วันนี้เราจะพาหนูดีเนี่ย ไปชมเขาเรียกว่าไปชมเพราะว่า Paper Plane เนี่ยเขาเพิ่งจัดงานเป็นธีมฮาโลวีน
พามามอมเหล้าหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่
นี
มาให้มาดูธีมฮาโลวีนเฉยๆนะ
่
ก็เดี๋ยวจะให้หนูดีนะครับไป ดูข้างในว่ามันเป็นยังไงนะซึ่งผมเนี่ยคือดูไปแล้วเดี๋ยวจะพาหนูดีไปดูกันไปเดี๋ยวเราพาไปหนูดีไปดูข้างในกันก่อน นะครับ ตอนนี้นะคนเราได้รับเกียรติเป็นสิทธิพิเศษเลยนะของที่นี่ซึ่งตามจริงวันนี้นะครับอันนี้เป็น rooftop bar นะอันนี้หนูดีเคยมาหรือยัง
ยังไม่เคยนี่ครั้งแรกเลยค่ะ
นะเออ rooftop bar เนี่ยตามจริงวันนี้มันมีงานนะครับทุกคนมีงานเออเป็นธีมมาดากัสการ์นะทุกคนแต่ว่าผู้บริหารที่นี่เขาให้เรามาถ่ายได้ตามจริงวันนี้มีเสียค่าบัตรด้วยนะครับแต่ว่าเราได้รับเกียรติมาถ่ายนะครับ
ใช่
อ่ะก็เลิกงามยามดีให้พรีเซนเตอร์เราเนี่ยมาดูด้วยนะนี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงครับไป ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ขึ้นมาอยู่ชั้น rooftop ที่สูงที่สุดของตึกนี้แล้วนะ
ชิลมากค่ะ แล้วก็เสียงเพลงที่เข้ามามันไม่ได้ดังมากสามารถแบบมานั่งคุยกันกับเพื่อนได้อะไรอย่างงี้
อ่า อ่า เป็นไงรู้สึกความรู้สึกแรกมาครั้งแรกเป็นไง
มาครั้งแรกชอบมากค่ะแบบรู้สึกว่า อะไรแบบนี้มันหาได้ไม่ได้ง่ายอ่ะเออ
อ่า อ่ะก็ที่แลนด์มาร์คของ tichuca ของเรานะครับทุกคนข้างล่างนะก็จะมีต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ที่ทุกคนได้เห็นไปตอนแรก
อ่านะครับมันจะเป็นต้นไม้แบบใหญ่ๆเลยเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับทุกคนอันนี้ผมกับหนูดีเนี่ยขึ้นมาชั้นบนสุดของที่นี่นะครับเขาก็จะมีเออเป็นบาร์เล็กๆนะอยู่ตรงตรงตรงกลางด้วยนะครับก็คือสามารถสั่งนะครับค็อกเทลหรือว่าอะไรได้เลยเนาะเครื่องดื่มได้ที่นี่เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงไปสั่งจาก
ใช่
ข้างล่างนะ นี่
อันนี้อยู่อยู่ชั้นอะไรคะ
อันนี้ชั้นห้าสิบ
ห้าสิบเลยเหรอ
ใช่อันนี้คือบนสุดแล้วชั้นห้าสิบ
แล้วบรรยากาศรอบๆคือสวยมากคือเห็นแบบทั่วกรุงเทพเลยค่ะ
อ่ะการจองโต๊ะนะครับจาก Paper Plane ก่อนละกัน Paper Plane สามารถโทรมาจองได้เลยนะครับก็คือ search เน็ต ได้หมดเลยนะโทรมาจองได้เลยนะครับ ส่วน tichuca ก็เหมือนกันสามารถโทรมาจองได้เลยนะครับ ถ้าโต๊ะเต็มก็ อาจจะต้อง walk in มาดูหน้าร้านนะทุกคน
ถ้าโต๊ะเต็มก็โทรหาซิดนีย์ได้เลยค่ะ
บอก <laughs> ก็
<laughs> ได้ไหมได้ไหม
อ่าได้ก็ได้
โอ้ยแค่แบบ
<laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้
แค่แขกพิเศษแขกพิเศษแขกพิเศษ ก็
เลือกคนเลือกคน
<laughs>
เราเล่นนะทุกคนให้โทรมาจองได้เลยนะเหมือนกันเหมือนกันนะครับก็ใครที่สนใจมาก็อย่าลืมนะมาที่ Paper Plane กับ tichuca ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเรา
ไปดูกัน
ไปดูภาพบรรยากาศสวยๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ ทุกคนนะครับใครที่สนใจนะที่จะมา Paper Plane แล้วก็ tichuca นะครับ อยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบนะ หรือว่าตึก t-one นั่นเองนะทุกคน ใครที่สนใจก็มาได้เลยนะครับสามารถโทรมาจองได้เลยอ่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกคน ชิลมาก
บอกบอกเลยนะทุกคนว่าที่นี่เนี่ยอ่าบริการดีไหมดีไหม
ดีค่ะพี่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 ๆแบบน่ารักมากแบบพี่ๆเขาบริการดีมากค่ะที่นี่
อ่า อ่านะทุกคนใครที่สนใจก็มาได้เลยนะครับอ่าถ้าใครที่ว่างเนาะก็ไม่แนะนำให้มาศุกร์เสาร์เพราะว่าศุกร์เสาร์เนี่ยคนเยอะมากแล้วทุกคนใช่ไหม
แต่ว่าถ้าใครชอบความวุ่นวายชอบคนเยอะๆชอบแบบว่าสาวสังคมอยากเจอคนเยอะๆก็มาวันศุกร์เสาร์ค่ะ
อ่านั่นแหละทุกคน
ใช่
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ใครที่อยากไปติดตามหนูดีนะครับเดี๋ยวผมขึ้น ไอ จี ให้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ อ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ช่องการติดตามผมก็จะขึ้นตามนี้เลย สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบกดไลค์ผมหน่อยนะถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ
กริ๊งกริ๊งกริ๊งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ อ สำหรับวันนี้ผมกับหนูดีขอลาไปก่อนนะสวีดัสสวัสดีครับแล้วเจอกันอี
ขอบคุณค่ะ
พี หน้าเราจะไปที่ไหนกัน let's go
บ๊ายบาย